Good morning ค่ะ เช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ก็มาเจอพี่พิมพ์นะคะ ก็มานั่งคุยกันตามภาษา พี่ๆน้องๆกันนะคะ วันนี้ใส่ชุดแบบ rocker มากเลยค่ะ sparkling เป็นชุดมันเป็นแบบแทงนะคะ ข้างหน้าแค่ครึ่งเห็นไหมข้างนี้ก็จะเป็น ให้ดู เห็นไหมก็อย่างเงี้ยค่ะ ใส่กับเราก็สามารถใส่กับเลกกิ้งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่งตัวแบบชิคๆมันอาจจะดูสำหรับเวอร์เวิร์นสำหรับกลางวันนะคะ พี่พิมพ์จับหาชุดอะไรไม่ได้แล้วค่ะ พี่พิมพ์ก็เลยเอาชุดนี้มาใส่นะคะ อย่าว่ากันนะคะ โอเคค่ะมาเข้าเรื่องเข้าประเด็น ประเด็นนมหรือเปล่า ก็คือว่ามีคนถามว่าพี่พิมพ์ค่ะทำไมพี่พิมพ์หน้า ดู bright ดูสว่างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้อะไรทาอะไรใช้รองพื้นใช้อะไรหรือเปล่าโอเคค่ะ พี่พิมพ์มาบอกเคล็ดลับนะคะ แต่อาจจะดูแพงมาก แพงไปสำหรับ บางคนที่เราไม่เขาแบบว่า budget เขาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่การที่เราจะหาใช้ครีมนะคะ เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ทุกวันนี้มันมีสิ่งที่น่ากลัวเยอะไปหมดนะคะ พี่พิมพ์ใช้ตัวนี้ค่ะ cccream ของ Chanel ค่ะ สี 20 เบจนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วย apply หลังจากที่เราล้างหน้า ทามอยเจอไรเซอร์เสร็จนะคะ จะทำให้ผิว skin เราดู smooth นะคะ แล้วก็ outward แล้วก็ long lasting ก็จะทำให้แป้งเราแบบว่า พี่พิมพ์จะเป็นคนใช้สมมติทุกท่านพี่พิมพ์ได้ใช้พวกประมาณcccream ครีมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ complete correction นะครับ ปกปิดด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่พิมพ์จะใช้ two tones ในแป้ง แป้งพี่พิมพ์จะใช้สีที่เข้มกว่า และตัวนี้พี่พิมพ์จะใช้สีที่อ่อนกว่า1สี เข้าใจไหมคะ ในการผสมสมมุติเราลงรองพื้นcccream อย่างเงี้ย หน้าเราก็จะขาวใช่ไหมคะ แต่เราก็ใช้แป้งสีทั่วไปของเราที่มันเข้ากับสีผิวของเรา กดทับลงไป มันก็จะได้โฉมนี้ออกมาเห็นไหมคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เลยนะคะ มันก็จะ even tone ทั้งผิวหน้าและผิวคอใช่ไหมคะ โอเคนะคะจำเป็นนะคะ การแต่งหน้าบางทีนะคะ เห็นสาวๆหลายๆคน หลายๆคนเลยค่ะ พี่มุ้งใช้คำนี้ หน้ากับคอนี่คือไม่ even tone มากเลยค่ะ คุณน้องขา อย่าได้กลัวนะคะว่าผิวเราคล้ำ ผิวเราแทน ผิวเราไม่สว่างใสขาว ไม่ขาวเหมือนคนอื่นเขา เราอย่าได้ซีเรียสค่ะ ไม่ใช่ว่าผิวเราเข้ม แต่ทาแป้งซะขาว ถ่ายรูปออกมาอย่างเงี้ยค่ะ หน้าอย่างกับเป็นหน้ากากอย่างนี้มันไม่ไหวจริงๆนะคะ คุณน้อง มันต้องทำให้มันเข้ากับสีผิวเรา ตอนไปซื้อแป้งก็อย่าซื้อตามเพื่อน ให้ซื้อกับสีผิวเรา และที่สำคัญจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นเรานะคะ สีผิวเรา สีผิวนั้นเราก็ต้องภูมิใจกับมัน ไม่จำเป็นจะต้องคิดว่า โอ๊ย ผิวขาว เป๊ะเวอร์ คนบางคนที่เขาจำเป็นต้องผิวขาว เพราะมันด้วยหน้าที่การงานของเขาอะไรต่างๆนานา แต่ถ้าเราใช้ชีวิตปัจจุบัน เราก็ผิวอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันก็โอเค เราก็อยู่ได้ในสังคม โดยไม่ต้องไปแบบวิ่งตามคนอื่นโฮโฮฉันต้องการขาว ฉันต้องการขาว อย่างนั้นอย่างนี้ ความขาวมันไม่ได้ทำให้คุณ มันไม่ใช่ที่สุดในชีวิตนะคะจำไว้นะคะ ค่ะก็ใครมี budget หาซื้อ cccream นี้มาใช้ก็ใช้ได้นะคะแต่ถ้าใครไม่มีพี่พิมพ์ก็แนะนำพวก L'Oreal แล้วก็อะไรอีกนะ Princess นะคะ อะไรนั่นนะคะยี่ห้อ Princess ที่มีขายอยู่ตาม Tesco Lotus นะคะตัวนั้นก็น่าจะใช้ได้เราไปหาซื้อพวก อย่าไปซื้อตามตลาดนัดนะคะครีมพวกcccreamรองพื้นอย่างเงี้ยค่ะพี่พิมไม่ไว้ใจจริงๆค่ะตรงนั้นมันจะทำลายผิวหน้าเข้าใจว่าบางทีอ๋อมันไม่ใช่ครีมหน้าขาวนี่ค่ะพี่พิมแต่ก็เข้าใจค่ะก็เราไม่รู้ว่าคุณภาพที่เขาผลิตมันเป็นยังไงนะคะอย่างน้อยเราก็จ่ายพวก Maybelline อะไรอย่างนี้พวกเคาน์เตอร์ตาม Etude อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แพงก็ซื้อมาใช้กันเข้าใจไหมคะ Etude House นะคะไปเลยค่ะที่ สยามพารากอนนะคะบอกว่าพี่ติ๊กกี้เป็นเพื่อนของพี่พีมถ้าติดต่อพี่ติ๊กกี้ที่เคาน์เตอร์ที่สยามพารากอนได้นะคะบอกเขาไปเลยค่ะว่า เป็นแฟนคลับของพี่พีมนะคะเดี๋ยวพี่ติ๊กเขาจะ take care ค่ะถามหาพี่ติ๊กกี้เบอร์รี่ได้เลยค่ะติ๊กกี้ by Etude House นะคะที่สยามพารากอนนะคะติดตามชีได้นะคะไปซื้อพวกครีมต่างๆของ Etude พี่พิมก็ไม่ได้อะไรจากเขาหรอกนะคะช่วยโปรโมทให้แล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามหา ติ๊กกี้นะคะ ชีเป็นหัวหน้าใหญ่อยู่ตรงนั้นนะชีก็จะช่วยเหลือต่างๆนานาได้นะคะโอเคนะคะ ก็5นาทีเข้าไปแล้วตอนนี้ก็อยากให้ทุกคน จงภูมิใจกับสีผิวที่ตัวเองเกิดมาทำให้มันดูมีออร่าทำให้มันดูเนียนใสแค่นั้นนะคะผิวดำผิวคล้ำเราก็ใสเราก็เนียนได้เห็นไหมคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ขาวเวอร์ขาววอกเข้าใจคำว่าขาววอกใช่ไหมคะก็คือพอกทั้งตัวค่ะเหนื่อยไหมคะหน้ายังไม่พอต้องพอกตัวอีกพอกขาพอกแขนอีกโอ๊ยต้องคอยพกหลอดนั่นหลอดโอ๊ยตรงนี้จะแหว่งไหมฉันต้องคอยทาอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ค่ะ โอเคพริตตี้เขาจำเป็นต้องขาวนางโชว์เขาจำเป็นต้องขาวเพราะเขาอยู่บนเวทีบน stage เขาต้องขาวดาราบางคน คนเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณาครีมนั่นนี่นั่นเขามีวิธีเขามีเงินของเขาที่เขาจะทำให้ตัวเขาขาวอย่างถูกต้องโดยไม่ใช้วิธีทางลัดเข้าใจไหมคะพี่พิมพ์เรียกวิธีทางลัดเลยค่ะเพราะว่า3 วันขาวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ค่ะ7 วันขาวมันไม่ใช่ค่ะพี่พิมพ์ใช้ครีมทาหน้า พูดบ่อยแล้วนะคะของ Chanel ตัวนี้ SK2 นี้ต้องใช้เวลาค่ะ3 เดือน 4 เดือนว่าไปค่ะมันจะผัดผิวทำให้ผิวเราอีเวนต์ก่อนเข้าใจไหมคะ สวยช้าๆแล้วเราจะสวยนานนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย ทิปความสวยนะคะ อะไร Princess คิดไม่ออกจริงๆ Oriental Princess คิดออกแล้วค่ะ ตรงยี่ห้อนี้ก็ดีนะคะ ค่ะ แล้วก็ Etude ค่ะ เลิศสุดค่ะ Tiki by Etude House ที่สยามพารากอนนะคะ ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย